สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาพี่พี่น้องทุกท่านมาชมนะครับ กับแปลงยาวๆที่เทยาวๆนะฮะแต่ว่าผมเอาหน้าเข้า <laughs> ส่วนคันอื่นนี่จะถอยเข้า ผมอาศัยมากลับข้างหน้าเอาแล้วกันนะครับ ทีนี้ก็มีการจมเกิดขึ้นนะฮะอันนี้ก็เสียพลนะฮะเรียบร้อยไปแล้ว เข้าไปติดนะฮะรถไถกำลังช่วยอยู่อ่ะขึ้นมาได้แล้วครับ เอาหน้าเข้ามาครับมันมี พื้นที่อยู่ตรงที่หนึ่งที่มันแข็งอยู่นะครับให้เรากลับรถได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะกลับรถแต่ว่ารอบนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะยังไม่รู้นะครับ นี่ครับเนินนี่ครับ มันเป็นโพนนะ เนี่ยตรงเนี้ยแข็งอยู่ครับแข็งอยู่ ก็มารอลุ้นกันว่าผมจะกลับได้ไหมเพราะว่าผมเข้ามาแล้วรอบนึงครับ แล้วผมก็กลับรถได้นะแต่รอบนี้ยังไม่รู้ครับรอบนี้รถมันย่ำไปหลายรอบแล้วน่าจะแข็งแล้วล่ะตรงกลางๆนะครับ ถ้าติดมางานเข้าเลยนะพี่น้อง นั่นนั่นนั่น มันต้องได้สิ อินดี้เรา อย่าให้เสียชื่อ <laughs> เอาละอ่ะ ได้แล้วครับ เราจะไม่ให้เสียชื่อ <laughs> ยาวจริงครับพื้นที่ถอยนี่ ประมาณเกือบสองร้อยเมตรเลยนะครับ อันนี้ก็แม่แกก็มายืน เช็คนะครับ ดูหน้างานก่อน เจ้าของที่ก็ยังไม่มาวัดที่ให้นะครับไม่รู้ว่าที่ดินนี่ถึงตรงไหนกันแน่นะครับ หมอก็ยังไม่มาครับหมอ เปิดคลินิกอยู่
ถอยหลังมาก็ได้เด้อนะครับ
ครับ
ถอยหลังมาเลยก็ได้
<laughs> ผมว่ามันไกลโพด <laughs>
ว่ายากที่สิติด
บอกว่านี้มันเป็นโพดมันแข็งอยู่ครับ ไม่ว่าหรอว่าผู้ใดบ่กล้ากัดถอยหลังมาเอา
เออว่ากับพวกถอยหลังก็มาหมด
เออ
รถรถเบาว่ากับรถเอาหน้า
เออ
ถอยหลังนี่คือถอยเด้งเด้งเด้งมาเลยนะ
ครับ
พวกรถเบากะเห็นรถ ถอยมากก็หาหมองดีเอา
<laughs> ผมว่ามันเป็นพวกผมก็เลยเดินนาเขามากครับ <laughs> ครับ ย่ายเราย่าน รถจมครับเราเป็นห่วงครับผมแต่ที่จริงมันบ่จมหรอกครับมันแข็งแล้วครับผม ผมก็เลยกล้าเอาหัวเข้ามาฮะ นี่ครับพื้นที่เทครับ ถ้าถอยอ่ะมันถอยยาวเกินครับพอถอยยาวแล้วเนี่ยรถเรามันหนักใช่ไหมครับ กลัวแหนบหักครับเพราะว่าถ้าถ้าเราถอยยาวๆอ่ะ แล้วมันเป็นคลื่นนะ ผมกลัวแหนบหัก แต่แม่แกก็หวังดีครับยายแกก็หวังดีด้วยนะ แกกลัวเรา จมนะครับ แต่เรามองว่าเอาหน้าเข้ามันสะดวกกว่าแล้วก็มันมีที่กลับรถได้อยู่นะ เท่าแก่ เห็นใจรถนะครับ นี่ดูขนาด เดินหน้าเข้ายังดึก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 เลย โอ้ย ลำบากแท้ ตอนนี้ก็ออกสู่ถนนใหญ่แล้วครับ รถมอไซค์รถกระบะนี้ไม่ยอมให้ทางครับถนนเส้นนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยไม่ว่าใครขับรถนะเขาจะไม่สนใจว่ารถจะเข้าจะออกเลยนะ เขาบึ่งอย่างเดียวนะครับ ขับรถอย่างนี้นี่อันตรายครับ คือบางทีอ่ะ อ่า มันต้องมีน้ำใจให้กันด้วยนะครับเวลาเรา ทำงาน หรือเราใช้รถใช้ถนนนะครับ เมื่อตอนกลางวันนี้ก็โอ้รถดำเนี่ยครับวิ่งมาอย่างเงี้ย แล้วพอจะเลี้ยวเข้าซอยตรงนี้ครับ แต่ไม่ใช่ของผมนะผมจอดรออยู่ตรงนู้น รถดำตีไฟนี่จนแบบ จนรถดำต้องไปจอดอยู่ตรงนะครับตรงมอไซค์เลี้ยวนั่นน่ะ ยังเข้าไม่ได้นะ เพราะว่ารถกระบะ ไม่ยอมไม่นี่มีแต่แซงซ้ายให้อย่างเดียวนะครับ มีแต่แซงซ้ายอย่างเดียวเลยไม่ไม่ไม่ให้ทางรถใหญ่เลย เวลาเกิดอุบัติเหตุมาแล้วก็ โทษนู่นโทษนี่โทษรถใหญ่ไปมั่วไปหมด อันนี้ มันต้องมีน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนเนาะ เขาตีไฟเลี้ยวนี่เขาออกจากตรงนู้นมาเขาตีไฟเลี้ยวมาเป็นร้อยเมตรเลยยังไม่ให้เขาเลี้ยวเลย เดี๋ยวเรากลับเข้าบ่อกันครับตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นแล้วนะพี่น้อง มีใครเป็นผู้โชคดีมั่ง นะ สำหรับคลิปนี้นี่ ถามไปยังพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี หน่อย วันนี้ใครเป็นผู้โชคดีมั่ง ใครที่เป็นผู้โชคดีก็คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยเด้อจะได้ดีใจด้วยนะครับ แต่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันออกอะไร ยังไม่รู้ครับเอาไว้ค่อยลุ้นกันนะ ว่ามัน หวยงวดนี้ออกอะไรครับอยาก อยากถูกกับเขาเหมือนกันแหละ เพราะไม่เคยถูกหวยเลย จะออกเลขแม่น้ำหนึ่งเหมือนที่ เอ่อ เขากลัวไหม เจ้ามือนี่บอกกลัวหวยแม่น้ำหนึ่งมากเลย แล้วก็ อ่า อั้นกันอื้อซ่าเลยนะเห็นเขาบอก <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะออกหวยแม่น้ำหนึ่งจริงไหมครับงวดนี้ นี่เลี้ยวแล้ว อุ้ย รอใครจ๊ะ ไปด้วยไหมจ๊ะ ไปไหม ไปไหมจ๊ะหนูไม่รู้ว่าเขารอใครนะแต่ไม่ใช่รอเราแน่นอนนะ รอคนมารับ บ้านอยู่ลึกครับ อยากจะให้นั่งรถไปด้วยอยู่หรอก แต่กลัวเขา กลัวเขาไม่ขึ้นครับกลัวเขากลัวเรา <laughs> บอกอู้ นะหน้าเหมือนโจรเลยอ้าวเรียกพี่ได้ไหม <laughs> เอา ออกมาอีกแล้วครับรถทีมงานอันนี้ นะโมพุทธายะ บรรยากาศยามเย็นครับวันนี้ แสงอาทิตย์ส่องอำไพ อยู่ตรงนี้นะแต่ว่าข้างหลังแสงอาทิตย์นี่ก็คือความมืดทะมึนมาแล้ว <laughs> โอ้ยมาได้ทุกวัน เมื่อวานก็มาครับแต่ไม่ลงเม็ดนะฮะ แบบ แบบทำแค่เอาเอาแค่กระจกลายอ่ะแล้วก็ไป ทำให้เสียวเลี้ยวก็จาก <laughs> เดี๋ยวเข้าบ่อกันครับ อ่ะใกล้จะถึงที่เข้าปากบ่อแล้วครับ น่าจะวิ่งได้อีกประมาณสองเที่ยวนะครับประมาณสองเที่ยว ก็น่าจะ ตัดนะครับ ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งจะห้าโมงแล้วฮะ กลับไปเที่ยวนี้กลับเข้ามาก็น่าจะห้าโมงนะครับ แล้วก็ ป๋าก็น่าจะตัดนะครับมาวิ่งที่บ่อนี้นี่เลิกเร็วครับ เลิกเร็วเนื่องจากว่า บรรยากาศมัน น่ากลัวนะ บรรยากาศน่ากลัวมาก มันวังเวงวังเวงครับ เดี๋ยวผมจะพาเนี่ยขนาดบรรยากาศที่ทางวิ่งลงเข้าบ่อนี่มันวังเวงมากเลย นี่รอยใครเอารถไถมาเกรดเนาะ เห็นเจ้าของบ้านเขาครับเจ้าของบ้าน อ่าลูกหลานเขา เอา รถไถมาเคลียร์พื้นที่ครับเขาบอกว่ามีแมคโครอยู่เขาก็เลยเอารถไถมาเคลียร์พื้นที่ตรงบ้านร้างนะครับ ตรงบ้านร้างทำให้มันสะอาดสะอ้านขึ้นเขาบอก มันจะได้ดูไม่น่ากลัวนะ โอ้ คนอื่นก็คงไม่กล้ามาทำหรอกเนาะ ถ้าไม่ใช่ลูกหลานเขานะ <laughs> ดูแล้วนี่ ถ้าเป็นแบบคล้ายๆกับว่า ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะเพราะว่าไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้แถวนี้แน่นอนเลย ขนาดแค่ตอนกลางวันยังน่ากลัวเลย นะครับ แล้วตอนกลางคืนมันจะขนาดไหนเนี่ย ดูครับโคตรวังเวงเลยฮะ ตอนนี้ผมขับมาคนเดียวด้วยนะทำไมมันวังเวงอย่างนี้นะ <laughs> นี่ครับเขาเอารถไถมาเคลียร์ เคลียร์เขาเห็นว่าแมคโครมารื้อป่ารื้ออะไรให้เนาะเขาก็เลยแบบ มองว่าต้องทำความสะอาดสักนิดนึงนะครับนี่นะนี่เขาเอามารถไถมาเคลียร์ เกรดหญ้าเกรดอะไรออกนะครับ นี่ถ้ามีนกแสกร้องด้วยนะโอ้ยิ่งหลอนเลย แวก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 เนี่ยนะ หลอนเลยแหละโอ้นี่ดูเดี๋ยวผมจะ ถ่ายไปให้ดูบรรยากาศนะ ยิ่งตอนนี้ยิ่งแบบ น่ากลัวด้วย <laughs> ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะพี่ๆน้อง เอฟ ซี นี่เหมือนเรือนแม่นาคไหม ยิ่งแบบตอนนี้นี่ มาจุด กองไฟด้วยนะ โอ้ย นี่ครับ มาจุดกองไฟด้วย นี่ โอ้ย ยิ่งบรรยากาศก็ยิ่ง หลอนเข้าไปอีกครับมีควันด้วยนะ ตกบรรยากาศมีควันเนี่ยดูดิ <laughs> โอ้ย อ่ะเราก็ คานเข้ามาถึงบ่อแล้วครับ เอ้า ไปไหน ไปไหนหมด ป้าไปใช่อะ รถไถบ่ โอ้ แมคโครเราป้าแกไปทำทางอยู่ครับ อ่ะผมจะดูพาไปดูครับแบบบรรยากาศแบบวังเวงวังเวงฮะ ขนาดเป็นตอนกลางวันนะครับยังวังเวงขนาดนี้เลย นะถ้าตกกลางคืนมานี่ พี่ๆน้องๆก็นึกภาพเอาแล้วกันนะครับว่า บรรยากาศแถวนี้นี่จะ น่าสะพรึงขนาดไหนนะ ขนหัวลุกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ลูกหลานเข้ามาทำความสะอาดออกครับ นี่ครับ ก็มีควันไฟ เอ๊ะอะไรวะ โอ้ตกใจหมดนึกว่ามีคนยืนอยู่บนบ้านผมเห็นไอ้นั่นไง ผมเห็นเหมือนมุ้งหรือเหมือนผ้าถุงหรืออะไรวะ อ๋อ นี่ครับผมนึกว่ามีคนอยู่บนบ้านนะตกใจหมดเลย อันนี้ก็ จะพามาหลอน นี่ครับ ก็ขออนุญาตนะครับไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มาอะไรนะฮะก็ อยากจะมาขอถ่ายหน่อย นี่ครับ บรรยากาศช่าง <laughs> วังเวงเหลือเกิน อุ้ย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 นึกว่าใครมาดึงอุ้ย มันมีใครอยู่บนบ้านเลย นะครับ วังเวงมากครับ หลังจากที่เรา ทำการ ถ่ายคลิปไปครั้งแรกโอ้ ดูดิมีรูป มีรูปอยู่ข้างบนบ้านด้วย โอ้ย รูปในหลวงกับพระราชินีครับตรงนั้น นะ อืม อุ๊ย เดินก็ตกหลุมตกท่อไปหมดแล้ว ก็คงไม่กล้าขึ้นไปแล้วครับ บรรยากาศอย่างนี้ ช่าง ก็มีหลวงปู่ครับ มีหลวงปู่มีพระราชินีมีในหลวงนะฮะ รอเก้าเรา นะ นี่ครับมีพัดลมมีอะไร สารพัดเลย ก็ของทุกอย่างก็ยังอยู่นะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะแต่แค่ไม่มีใครอยู่อาศัย นะครับบรรยากาศนี่เขามาทำความสะอาดครับ เขารถไถมาเคลียร์พื้นที่นะครับ นี่แหละนะก็พาพาพี่พี่อุ้ยลิ้นฉับพันกันแล้วพาพี่ๆน้องๆมาชมกันครับมาดูกันนะ กับบรรยากาศบ้าน บ้านร้างนะครับบ้านร้างที่ลูกหลานเขาก็ ไม่ได้อยู่อาศัยครับ อ่ะ อ่ะก็ ถอยหลังก่อนครับขอขอขอถอยก่อน ถอยก่อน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  นะครับ ยังกับเรือนแม่นาคเลย ก็สาธุครับลูกหลานไม่ได้มาลบหลู่ครับผม เฮ้ยอะไรวะ อุ้ย ตกใจหมดเลยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับไปแล้วครับ